สวัสดีค่ะ วันนี้ EP 3 ย่าลัคกี้จะพาไปชมมุมหนึ่งของบ้านนะคะ ย่าลัคกี้นำต้นกวักมรกตมาตกแต่งไว้ แนะนำต้นกวักมรกตเป็นพืชไม้หัวขนาดเล็ก ลำต้นเรียวยาวมีสีเขียวกับสีดำ ย่าลัคกี้มีสีเขียวเท่านั้นค่ะ คนที่ไม่มีเวลานะคะ ที่จะต้องมารดน้ำบ่อยๆ เหมาะกับการที่จะปลูกต้นกวักมรกต มันเป็นต้นไม้ที่ออกใบเป็นช่อๆ มีใบสีเขียวเป็นมัน ฟอร์มสวย ช่วยฟอกอากาศ มีหลายคนเชื่อว่าเป็นไม้มงคล เชื่อเรื่องโชคลาภ กวักเงินกวักทองเข้าบ้านตามชื่อกวักมรกต ต้องมีติดบ้านกันไว้นะคะ ใครที่จะปลูกกวักมรกตมีหลักการ 3 ข้อนะคะ ข้อ 1 คือแสง ต้นกวักมรกตไม่ได้ต้องการแสงแดด ไม่ง้อแสงแดดค่ะ อยู่ในที่ร่มก็ได้ อยู่ในที่ร่มรำไรก็ได้ เราก็สามารถจะปลูกไว้ในบ้านได้เลยนะคะ อันที่ 2 ก็คือน้ำ กวักมรกตสามารถรดน้ำสัปดาห์ละครั้งก็เพียงพอแล้วค่ะ อย่างที่ 3 ก็คือดิน ดินที่จะปลูกควรจะเป็นดินร่วนซุย น้ำไหลผ่านได้สะดวกนะคะ เห็นง่ายๆแบบนี้ทั้งปลูกได้ง่ายทนทาน และก็เป็นต้นไม้มงคลที่ให้โชคนำโชค ต้องหามาปลูกกันแล้วใช่ไหมคะ นี่เป็นมุมพักผ่อนหน้าบ้านของย่าลัคกี้ เป็นมุมที่ย่าลัคกี้เอาต้นกวักมรกตมาวางไว้นะคะ กวักมรกตทั้งหมดเป็นฝีมือการปลูกของย่าลัคกี้ ดูนะคะ เห็นไหมคะ สวยงาม กระถางใหญ่ๆข้างบนนั่นแยกโดยวิธีการแยกหน่อแยกต้นนะคะ มันอยู่กันหนาแน่น ย่าก็มาแยกปลูก ส่วนกระถางข้างล่างนี้นะคะ เป็นการขยายพันธุ์โดยใช้ใบค่ะ ย่าลัคกี้เอาใบไปชำน้ำนะคะ เอาใบไปชำน้ำประมาณเดือนครึ่ง แล้วก็ได้เง่าได้รากออกมา ย่าก็มาลงกระถางแบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้มาจากใบขยายพันธุ์โดยใช้ใบ มุมพักผ่อนของย่า มุมพักผ่อนของคุณปู่คุณย่า มุมหลังบ้านหน้าห้องเก็บของนะคะ ย่าลัคกี้เอาต้นไม้มาแขวน แล้วก็วางบนนั่งร้าน ซึ่งทำเองมาจากปูนนะคะ ย่าลัคกี้ก็เอา ต้นกวักมรกตที่ชำใบจากน้ำมา วางไว้ตรงนี้ต้นหนึ่ง กระถางหนึ่งนะคะ ดูสิคะ ทุกต้นเติบโตมาจาก การขยายพันธุ์โดยใช้ใบแช่น้ำ ก้านไหนที่มันแก่ย่าลัคกี้ก็จะตัดทิ้งนะคะ ตัดทิ้งหรือตัดไปปักชำ แล้วก็ ย่าก็จะใช้ปูนแดงค่ะ ทาตรงหน้าแผล เพื่อไม่ให้มันเกิดเชื้อรานะคะ ย่าได้แนะนำการขยายพันธุ์กวักมรกตไปแล้วนะคะว่า เราสามารถแยกเหง้า แยกต้นของมันไปปลูกได้เลย อย่างที่สองก็คือตัดต้นมานะคะ ตัดต้นมาแล้วสามารถจะแช่ ในน้ำได้นะคะ แต่ว่าก่อนแช่น้ำเราน่าจะไปใส่น้ำยาเร่งราก น้ำยาเร่งรากของย่าก็ง่ายๆนะคะ ใช้น้ำ ใช้กะปิที่เราใช้ปรุงอาหารนะคะ ละลายกะปิก่อนนะคะ ละลายกะปิก่อน เมื่อกะปิละลายแล้ว ย่าก็จะผสมยาบำรุงกำลังค่ะ ยาบำรุงกำลังลิโพอะไรก็ได้นะคะ M100 M150 1ฝา ใส่ลงไปในกะปินะคะ กะปิละลายน้ำ แล้วก็เป็นน้ำยาเร่งรากที่เราไม่ต้องไปซื้อนะคะ เราไม่ต้องซื้อ เราสามารถจะจุ่ม ลำต้นของมันเนี่ยลงไปในน้ำยาเร่งราก 15 นาทีนะคะ 15 นาทีครบเวลาแล้วเราก็เอามาแช่ไว้ในขวดโหล ทรงสูง แล้วเดือนครึ่งมันก็จะออกราก เราสามารถนำไปปลูกได้เลย และอย่างที่3ที่ย่าจะมาแนะนำก็คือใช้กิ่งค่ะ เราตัดเป็นกิ่งๆนะคะ ปักชำปิดใบมันด้วย อันนี้เราจะ ทาปูนแดงเพื่อฆ่าเชื้อรา แล้วเราก็ไปแช่ในน้ำยาเร่งรากนะคะ แช่น้ำยาเร่งราก 15 นาทีนะคะ เมื่อได้เวลาเราก็จะนำไป ปลูกนะคะ นำไปชำในดินค่ะ เราก็จะนำไปชำในดิน ชำลงไปในดินนะคะ เมื่อเราแช่น้ำยาเร่งรากประมาณ 15 นาทีนะคะ อันนี้แช่แล้วนะคะ แช่แล้ว อันนี้ก็เราก็เอาไปปักชำ อันนี้เป็นวิธีที่ 3 ต่อไปใช้ใบค่ะ เวลาเลาะใบออกจากลำต้นนะคะ หาใบที่ไม่อ่อนนะคะ ไม่อ่อนเกินไปและดึงใบให้มันติดเยื่อนะคะ ติดเยื่อแบบนี้นะคะ ดึงใบให้มันติดเยื่อ พยายามให้มันติดเยื่อนะคะ ติดเยื่อแบบนี้นะคะ แล้วเราก็เอาใบที่เราเลาะออกมาจาก กิ่งนะคะ มาจากลำต้นนะคะ เราก็ได้ติดเยื่อ เราก็เอาไปแช่ในน้ำยาเร่งราก แช่น้ำยาเร่งราก 15 นาทีเช่นกัน เมื่อเราครบ 15 นาที เราก็เอาไป แช่ในน้ำสะอาดนะคะ ย่าถนัด ใช้ ชำในน้ำ เพราะว่าย่าไม่ต้องกังวลว่าจะได้รดน้ำเขาหรือเปล่า เพราะว่าเวลาเรา ชำลงไปในดิน เราจะต้องรดน้ำเขาสัปดาห์ละ 2 ครั้ง 3 ครั้งนะคะ อย่าใส่น้ำมาก อย่ารดน้ำมาก เพราะว่ามันจะทำให้ เน่าได้นะคะ มันจะทำให้เน่าได้ แต่ว่าถ้าแช่น้ำนะไม่เป็นไรนะคะ แช่น้ำไม่เป็นไร แล้วย่าสามารถจะ ทิ้งแล้วก็บางครั้งก็ลืมก็ เดี๋ยวประมาณเดือนครึ่งเช่นกัน มันก็จะออกรากมาแบบนี้เลยนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้คือที่ย่าแช่ไว้ แต่อันนี้ย่าใช้ใบแก่มากเลย แล้วก็แช่ไว้ น่าจะ2 เดือนแล้วค่ะ ย่าสามารถนำไปปลูกลงในกระถางได้เลยนะคะ ค่ะ แล้วสุดท้ายย่าก็ยังสามารถใช้ลำต้นค่ะ ลำต้น ทาปูนแดงแล้วเอาไปชำลงในดิน นะคะ ชำลงในดิน เราจุ่มน้ำยาเร่งรากด้วยก็จะดีนะคะ หรือว่าไม่ต้องจุ่มก็ได้ เราก็สามารถเอาน้ำยาเร่งรากนะคะ มันจะแย่งอาหารกันไหมคะ เดี๋ยวต้องเอาไปหม้อ น้ำยาเร่งรากเราสามารถจะตักราดเข้าไปใน ดินที่เรา ปลูกชำนะคะ เราใส่น้ำยาเร่งรากลงไป เป็นอันเสร็จแล้วค่ะ การขยายพันธุ์ต้นกวักมรกตค่ะ 5 วิธีตามที่ย่าแนะนำนะคะ นำไปปฏิบัติกันนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ ได้ชมบรรยากาศในมุมของย่าลักกี้ที่ย่าลักกี้จัดเป็นที่พักผ่อนหน้าบ้าน และขั้นตอนการขยายพันธุ์กวักมรกตนะคะ ง่ายๆ 5 ขั้นตอน สามารถนำไปทำได้นะคะ ถ้าเราไปทำเราสามารถจะเป็น ต้นไม้ที่ประดับในบ้าน เป็นของฝากให้เพื่อน หรือจะเป็นการหารายได้เสริมก็ได้นะคะ สามารถขายได้ บางคนก็ขายในเน็ตนะคะ สามารถขายได้ วันนี้ย่าลัคกี้ขอลาไปก่อนนะคะ ขอ กำลังใจจากทุกท่านค่ะ กด ไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ย่าลัคกี้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย